สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้เรากำลังจะมาพูดกันถึงเรื่องของตัว Cosmetic Treatment นะคะ หรือเราอาจจะเรียกมันว่าเป็น Aesthetic Treatment ก็ได้ เป็นการรักษานะคะ เป็นการรักษา เป็นกระบวนการที่จะทำให้เราดูสวยขึ้นนะคะ ดูสวยขึ้น ตัว Cosmetic Treatment หรือตัว Aesthetic Treatment เนี่ย สิ่งหนึ่งที่มีประโยชน์ ต้องเรียกว่ามีประโยชน์นะคะ เมื่อเทียบกับ Cosmetic Surgery นะคะ คือการผ่าตัด เราต้องบอกว่าการผ่าตัดเนี่ยมีความเสี่ยงนะคะ ในกระบวนการที่เราจะฟื้นฟูเยียวยาจิตใจ บางคนนะคะ เยียวยาจิตใจ suffer จากอะไรบ้าง เจ็บปวดจากอะไรบ้างคะ แผลเป็นค่ะ แผลเป็นนะคะ scar ทั้งหลายนะ บางคนเนี่ยโดนน้ำร้อนลวกนะคะ โดนน้ำร้อนลวก บางคนเกิดอุบัติเหตุได้รับอุบัติเหตุทางรถยนต์ รถจักรยานยนต์นะคะ มีแผลเป็น บางคนมีปานมาแต่กำเนิดนะคะ มีปานมาแต่กำเนิด บางคนได้รับสารเคมีนะคะ ได้รับสารเคมี ได้รับผลกระทบที่ผิว ทำให้เกิดร่องรอยที่ไม่สบายใจนะคะ ลองคิดดูสิคะ ว่าถ้าในใบหน้าของเรา แล้วมีจุดมีดวงนะคะ มีแผลนะคะ ซัมเมอร์อยากจะใส่ two piece ก็ไม่ได้ สองชิ้น ชุดว่ายน้ำสองชิ้นใส่ไม่ได้ ไม่กล้าเปิดเผยแผลบริเวณหน้าท้องนะคะ อายนะคะ ดังนั้นเนี่ย ลักษณะของ cosmetic surgery สิ่งที่จะตามมาคือ cosmetic surgery มักจะมีราคาสูงนะคะ ต้องใช้ระยะเวลาในการพักฟื้นนานนะคะ ไม่สามารถที่จะไปทำ cosmetic surgery แล้วก็ไปเช้าเย็นกลับมาทำงานไม่ได้ต้องลางาน บางทีงานงานมันรออยู่ลาไม่ได้นะคะ หรือผลข้างเคียงนะคะ ผลข้างเคียงจากการทำ cosmetic surgery บางครั้งเนี่ยมันมันเป็นสิ่งที่เรายอมรับไม่ได้ เพราะว่าการผ่าตัดบางครั้งก็มีความเสี่ยงถึงขั้นเสียชีวิตนะคะหลายๆอย่างก็มีการใช้สารที่จะทำให้ร่างกายเราเกิดการระคายเคืองนะคะ ดังนั้น cosmetic surgery จึงจึงเป็นทางเลือกท้ายๆนะคะ ถ้าหากว่าเรามีโอกาส การที่เราจะพิจารณาใช้ cosmetic treatment นะคะ aesthetic treatment ที่มีอยู่ตามคลินิกเสริมความงาม ก็เป็นทางเลือกหนึ่งที่จะช่วยทำให้เรามีความมั่นใจในร่างกายของเรามากขึ้น เพราะไม่ต้องผ่าตัด ใช้ระยะเวลาในการรักษาสั้นนะคะ ในประเทศอเมริกาเนี่ยถึงขั้นกล่าวไว้ว่านี่เป็น lunchtime treatment นั่นคือเราสามารถไปรับการรักษานะคะทำ treatment แบบนี้ระหว่างพักทานข้าวได้ activities บางอย่างกิจกรรมการรักษาบางอย่างใช้ระยะเวลาในการปรนนิบัติแล้วก็ฟื้นฟูผิวพรรณของเราเนี่ยอาจจะแค่ สามสิบ นาทีก็เสร็จแล้วนะคะลุกออกไปทำงานได้ ไม่มีใครทราบได้ว่าเราไปฟื้นฟูร่างกายของเรามาแล้วนะคะไม่เป็นที่สงสัย บางคนอายนะคะ บางคนอายที่จะบอกใครๆว่าฉันไปทำศัลยกรรมมา ดังนั้น aesthetic treatment แบบ non-invasive คือไม่เจ็บปวดไม่มีเลือดออกนะคะไม่ต้องผ่าตัดไม่ต้องพักฟื้นไม่ใช้ระยะเวลาในการรักษานาน จึงเป็นทางออก เป็นทางเลือกนะคะเป็นตัวเลือกหนึ่ง ซึ่งจะทำให้นักท่องเที่ยวมีความสนใจ อยากจะได้รับการรักษา อยากจะได้รับการดูแล เพราะการรักษาแบบนี้ ใช้ระยะเวลาในการรักษาสั้น ไม่ต้องพักฟื้น ผลข้างเคียงน้อยนะคะ ผลข้างเคียงน้อย ถ้าเราผ่าตัดเราต้องดมยาใช่ไหมคะ เราต้องเราต้องหมดสตินะคะ ผลข้างเคียงจากการดมยาก็ไม่มีนะคะ เพราะเราไม่ต้องดมยา ถ้าหากว่าเราทำทรีทเมนต์ความงามในคลินิกเสริมความงามนะคะ ใช้เวลาอยู่ในนั้นอาจจะครึ่งชั่วโมงสองชั่วโมง เสร็จแล้วกลับบ้านได้ ไม่มีใครรู้ว่าเราไปทำอะไรมา รู้แต่ว่าสวยขึ้น รู้แต่ว่าเรามั่นใจขึ้น รู้แต่ว่าเรามีความสุขมากขึ้นกับร่างกายของเรานะคะ ในคลิปต่อไปเราก็จะมาคุยกันในรายละเอียดว่าแล้วมีทรีทเมนต์อะไรให้เลือกบ้างนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับพวกเรา และพวกเราเพลิดเพลินกับการดูคลิปสั้นๆของอาจารย์ดารารัตน์นะคะ ขอบคุณค่ะ